สวัสดีเราชื่อโมแต่ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องเลยต้องเรียกว่า ไหนลองพูดตามสิคะ ดีมากค่ะเราเกิดมาจากความไม่ตั้งใจซึ่งเดิมทีน้องสาวของป้าเราเนี่ยเลี้ยงคุณพ่อของเราชื่อว่าคุณวี <laughs> หมายถึงคุณพ่อที่ให้กำเนิดมานะคะเลี้ยงไปจนแก่ก็ไปเอามาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเจ๊โฉมแหมไม่ต้องเดาเลยนะคะว่าติดซีรีส์เรื่องอะไรเลี้ยงด้วยกันไม่ทันไรเราก็เกิดมาเลยค่ะด้วยความที่พี่ชายของแม่ของพ่อเราเนี่ยซึ่งปัจจุบันเป็นพ่อของเราเนี่ยผูกพันกับคุณวีเลยจะขอเราไปเลี้ยงแต่เจ้าของพ่อเราเนี่ยก็ไม่ให้นะคะเพราะกลัวว่าจะเลี้ยงไม่ไหวพ่อเราก็เลยจัดการแสดงยกใหญ่ทำทีว่าเพื่อนจะขอไปเลี้ยง <laughs> แต่ท้ายที่สุดก็โดนจับได้นางเลยขโมยเราไปเลยค่ะเราได้ย้ายบ้านตั้งแต่เด็กซึ่งก็มีไซบีเรียนตัวเบ้อเริ่มเลยชื่อกัปตันควินใช่ค่ะเราถูกเลี้ยงดูมาโดยหมาป่าขนาดยักษ์หญิงเรียกเขาว่าแนนนี่ควินแนนนี่ควินเนี่ยเลี้ยงดูหญิงจนเติบโตแล้วก็สวยงามสวยมากด้วยค่ะหญิงมีเพื่อนสนิทชื่อเควินซึ่งลึกๆแล้วหญิงก็รู้นะคะว่าเควินเนี่ยคิดไม่ซื่อแต่ช่างมันเถอะค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาของหญิงแต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่หญิงเริ่มดูแลตัวเองได้ ก็เกิดเรื่องเศร้าค่ะใช่ค่ะหญิงสูญเสียแนนนี่ควินไปใช้เวลาทำใจนานพอสมควรเลยค่ะแต่ก็นั่นแหละเนาะไม่มีอะไรที่อยู่กับเราได้ไปตลอดวันหนึ่งหญิงก็ต้องดูแลตัวเอง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตอนนี้หญิงไม่เหงาแล้วค่ะเพราะว่าที่บ้านของเราเนี่ยครอบครัวใหญ่มากมีแต่เรื่องบันเทิงทุกวันและนี่แหละค่ะคือเรื่องราวของหญิง